เฮ้ย scatter ห้าตัวว่ะ <laughs> อืมมาแล้ว โยโย่สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบังซีดหวานเจี๊ยบนะ วันนี้ Way of the qilin ด้วยงบ หนึ่งพัน บาท จัดไป ลุย โย อืม มาดิ เงียบเหลือเกิน ยังไง โอ้โห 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 เออ ไหลมา สวย สวย ถุงเงิน วายมา อืม ยอไปยอไปหืม ก็ยังไม่ถูกใจบังนะ โอ้โห มันเร็วไปหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไง ยังไง เออ เออ ไหลมา วาย สวย เอต่อ คิว คิวมาดิ โอ้ อย่างนั้นแหละ โอ้โห มาเรื่อยๆเมื่อกี้ละเงียบจัง ไปต่อ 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 โจ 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 ไป ถ้าใครสนใจเล่นที่เดียวกับบังนะ ดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ตอนนี้เขาแจกโหดมาก มีกิจกรรมแจกห้าสิบอะ เล่นได้ทุกวันด้วยนะ อือหือ แจกทุกวัน แจกโหดเหมือนโกดหมูเลย อืม แต่หมูเนี่ยไม่ใช่บังนะ ฮิฮิว อือหือ อือ แตกจังตังไม่จ่าย อ่ะ ไป เออ โอ้โห บังจะหมดแล้วนะ บังว่าบังจะหมดแล้วนะ ตอนนี้ เอาไงดี ลดไหม ลดเบ็ดไหม อืม กับ อ่ะ ลดสักหน่อย เพราะงบเหลือน้อย เออ ไหลมา สวย สวย โอ้โห พอลดถึง มา super mega win สองพันสองร้อยหกสิบเก้านะ อืม ในเมื่อได้มาขนาดนี้แล้วก็งี้ต้องเพิ่ม bet เป็น bet ร้อย เราอย่าเล่น bet เดิมซ้ำๆนะนี่เราขยับไงพอเราได้แล้วเราต้องขยับไหลมา ไหลอะไรอย่างเงียบกิ๊บ โยโย โอ้โห โอ้โห เออเคด้วย อู้ถุงเงิน ยกมาดิ โอ้โห Way of the qilin มาสิบโอ้ เฮ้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  ไหลมาดิโอ้โห หรือว่าวันนี้จะไม่ใช่วันของบังนะ โอ้โหเงียบกิ๊บ ยังไงอืมโอเค โอ้เอออย่างนั้นแหละ เออมา กินเลยสามตัวไป อืมไหลมาเรื่อยๆจ้าพี่น้องจ้า อือหือ เดี๋ยวดูนะโอ้โห กะว่าจะซื้อฟีเจอร์โอ้ยเจ็บหน้า ยังก่อนยังก่อน อือหือ โอ้โห ไป อย่าไปอย่าไป อืม อะไรมันจะเออ ทำไมมันเงียบขนาดนี้อ๋อ ไหลมาดิ วู้มาแล้ว โอ้ยอย่างนั้นเลย ไป โอเคถุงเงินมาดิถุงเออสวย วู้ฮู้ อย่าไปอย่าไป อือหือ นี่ยังไม่เข้า free spin เลยนะ โอ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นมานะ โอ้โห เออไหลมา เอออย่างนั้นแหละยกมา เออ โอ้โหถุงเงิน เฮ้ย scatter ห้าตัวว่ะ <laughs> อืมมาแล้ว ทั้งหมดได้สิบ spin คูณสองนะ เออ เออ จะหมูหรือจานเดี๋ยวดูตรงนี้แหละหรือว่าจะเป็นผู้กอง นี่ หวานเจี๊ยบ อย่าไป โอ้โห โอ้โหเออ วาย วาย สิบ โอ้โหได้มาอีกหนึ่งสปินนะ ยกสวย สวยคูณเก้าแล้ว วายมาโอ้โห โอ้โหได้มาอีกเจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้ย โอ้โหเงียบเฮ้ยเหลือสาม spin เหลือสี่ spin นะโอ้โหนี่ก็เงียบ เออถุงเงินมาสวยคูณสิบเอ็ด เอ้ย โอ้โหได้มาอีกพันเก้าแปดสิบนะ เออถุงเออ ไหลมา คูณสิบห้า คูณสิบห้าแล้ว วู้ โอ้โห อีกพันห้าสามสิบห้านะตอนนี้ สิบเออ ยังไง มาไหม โอ้โห เฮ้ยหมุนสุดท้าย เงี้ยโอ้ยได้มาอีกหนึ่งหมุนว่ะ ยังได้อีกทีหนึ่ง เออโอเค คูณสิบเก้า โอ้โห รางวัลรวม ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะวันนี้ โอ้โห เอ้ย วันนี้งบ หนึ่งพัน นะก็ถือว่าทะลุเป้าอยู่นะได้มาทั้งหมด เก้าพันสามร้อยสิบสี่ นะก็หักต้นทุนไปพันหนึ่งก็เหลือ แปดพัน ก็โอเคแล้วนะ อ่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนใครสนใจเล่นที่เดียวกับบังเนี่ยอย่าลืมดูใต้คอมเมนต์นะแล้วตอนนี้เขามีกิจกรรมแจกกันโหดมากนะ แจกห้าสิบอ่ะ ทุกวันเลยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ